ผมเนี่ยมาทอล์กสินค้า
ไม่ทำ ไม่เคยเลย
ถ้าเราไม่ได้ทำเองวันนี้ในวงการหาคนจริงใจลำบาก
จริงๆน้ำหอมสายมูเนี่ยทรายขอเรียกภาษาไทยแบบนี้เนาะเป็นน้ำหอมที่ทรายอยากทำมานานแล้ว
ค่ะ ค่ะ
วันหนึ่งทรายได้มีโอกาสเจอคุณหมอช้างค่ะ
คุณผู้ชมจะเห็นว่าผมเนี่ยแทบจะไม่มาออกมาทอล์กสินค้า
ไม่ทำ ไม่เคยเลย
ถ้าเราไม่ได้ทำเอง
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยพอคุยปุ๊บเนี่ยอาจจะบอกจริงวันนี้ในวงการเนี่ยหาคนจริงใจลำบากนะ
ครับ
แต่พอคุยคุณทรายปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาคงทำจริงๆแล้วว่ะเขามีความตั้งใจจริงๆศาสตร์ในเรื่องของกลิ่นเนี่ยมันมีในฮวงจุ้ยเยอะอยู่แล้วเพราะว่าคนเราเนี่ยได้กลิ่นก่อนเห็นหน้านะมันทำให้เกิดความรู้สึกแล้วชื่อที่เราตั้งเนี่ยเป็นชื่อในเรื่องของโหราศาสตร์ก็คือ
ค่ะ
หอมที่คอ
เดชศรีมนตรี
อ๋อเหรอ
เดชเนี่ยหมายถึงเรื่องของอำนาจวาสนาการงานให้ฉีดก่อนออกจากบ้านเวลาไปติดต่องาน
ครับผม
อันนี้หอมรส
หนึ่งในนั้นดอกกุหลาบสีชมพู
เห็นไหมล่ะฉันบอกแล้วเราชอบ
เราเหมาะกันดีแม่
และดอกมะลิความรักความเมตตา
อุ้ยเห็นไหมล่ะ
รักที่บริสุทธิ์
คำว่าสีเนี่ยสอสลาเรือสระอีสีเนี่ยหมายถึงความเป็นมงคลทั่วไปมันเลยเป็นตัวแทนของเรื่องเงินทองสีจะใช้ได้ง่าย
อันนี้หอมจริงหอมมดดำ
อันนั้นหอม
มีคนสงสัยว่าอาจารย์อย่างวันนี้นัดแฟนตอนเย็น
ค่ะ
มีงานตอนเช้า
ค่ะ
เที่ยงเป็นเรื่องเงินเนี่ย
อะไรที่ทั้งสามสีได้ไหม
ทั้ง3สีได้เพราะว่าเอกลักษณ์ของมาดามฟินคือเวลาคุณเอาทั้ง3อย่างมาผสมกันเนี่ย
มันจะได้
มันก็จะเกิดความหอมใหม่ขึ้น่มา3สีก็ 3 รอบไม่ได้ว่าหอมอย่างเดียวนะคุณขวดเนี่ยตัดเอาให้เป็นแปดเหลี่ยมเป็นสัญลักษณ์มงคลเราดูฮวงจุ้ยไปถึงขวดนะเวลาฉีดน้ำหอมแน่นอนคุณต้องหันเข้าตัวเองถูกไหม
มันจะได้กลิ่นใหม เข้ากันดี
อ่า
แล้วก็วนตามเข็มนาฬิกานี่ซ้ายไปขวา
อ่า อ่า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 
ฮะ
เลขที่เป็นมงคลเนี่ยต้องเป็นเลขคี่
นี่เหรอ
1 3 หรือ 5 ก็ได้
ห้า
หนึ่งรอบสามรอบหรือห้ารอบโอ้โหนี่เทคนิคกันเนอะ
อันนี้หอมอันนี้หอมอันนี้หอม
วันนี้ถือเป็นเทปสุดท้ายของมาดามฟินในปีนี้นะคะแซวขอแบบให้แม่เอาให้ลูกค้ามาดาม
เอาง่ายๆ
อ่านไม่อีก
ฟิน
คุณฟังดีๆนะฮะปีใหม่เนี้ย
นะคะ 1,000 คนแรกนะคะ
คุณได้เซนชวสขวดใหญ่อีก1ขวด
โอ้โห
ได้โลชั่นน้ำหอมดอกไม้อีก 3หลอดใหญ่ลิปสติกอีก3แท่ง
โลชั่นอีกสามหลอดใหญ่
อันนี้คือที่ลูกค้ามาดามฟินรอคอยมากนะคะ 3
ครับ
ปีหนึ่งทำครั้งเดียวไง
สี ใช่ปีหนึ่งทำครั้งหนึ่งค่ะก็คือได้ไปในกล่อง box set อันนี้ด้วย
ปฏิทินจีนด้วย
ปฏิทินจีนอีก
ที่ลิขสิทธิ์ถูกต้องนะครับมีฤกษ์มียามธูปสายมูคุณได้ไปเนี่ยไม่ได้ไก่กานะเขาไม่ได้ใส่กล่องโฟมอะไรไปนะ
กล่อง box set เลย
คุณได้เป็นกล่อง
สวยมากอ่ะแพ็กเกจสวยจริง
แบบนี้
เพราะฉะนั้นวันนี้ 2,565 บาทปีหนึ่งมาดามฟินทำครั้งหนึ่งอ่ะขอบพระคุณนะฮะ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืม
ขอบคุณครับ